เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมได้นำสาระความรู้ซึ่งเผยแพร่โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องเตือนภัยจากการใช้ไฟฟ้าในช่วงฤดูฝนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ ครับในเรื่องนี้เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ฝนตกหนักนะครับโดยขอให้ประชาชนเนี่ยมันตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปกติไม่ควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อตัวเปียกพื้นแฉะควรเช็ดตัวให้แห้งก่อนและยืนบนพื้นที่แห้งรวมทั้งหลีกเลี่ยงการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าชั่วคราวในขณะที่มีพายุฝนตกหนักเช่นโทรทัศน์และโทรศัพท์เคลื่อนที่หากพบเห็นระบบจำหน่ายของ การไฟฟ้าชำรุดเสียหายเช่นกิ่งไม้ต้นไม้ล้มทับสายไฟเสาล้มสายไฟฟ้าขาดอย่าเข้าใกล้กรุณาแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อยู่ในพื้นที่ใกล้บ้านหรือโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Call Center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองไม่ควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเพื่อป้องกันมิให้กระแสไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ตรวจสอบต้นไม้ที่อยู่ใกล้แนวสายไฟฟ้าหากมีกิ่งไม้อยู่ในแนวสายไฟให้แจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ทันทีนะครับ เมื่อร่างกายเปียกชื้นห้ามแตะต้องส่วนที่มีกระแสไฟฟ้าเพราะอาจเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว ควรติดตั้งสายดินป้องกันไฟฟ้ารั่วและต้องติดตั้งเครื่องตัดไฟฟ้ารั่วเพื่อให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยนะครับและหากพบเห็นระบบการจำหน่ายหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดแจ้งให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใกล้บ้านเพื่อดำเนินการแก้ไขทันทีนะครับและนี่ก็คือเรื่องของการเตือนภัยจากการใช้ไฟฟ้าในช่วงฤดูฝนนะครับหากคุณผู้ชมมีเรื่องที่จะแจ้งทางการไฟฟ้านะครับก็สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ พี อี เอ Call Center หมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ